เจ็ดหนึ่ง
อืม
ผิดแต้มหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
มันออก อืม
ผิดแต้มหนึ่ง
มันออกแปดหนึ่ง
ออกแปดหนึ่ง
อืม
FC ก็ยังให้ตามอีกนะก็มาอยู่แต่ว่าบ่บ่พ้อบ่บ่บ่เห็น
เอาบอ ว่า เออบ่เลขบ่ถือ
แม่หนูแดงบ่อยู่บ้าน
เพิ่นบ่มาดอกดอกเขาถึกแล้ว
ก็เลยมางวดงวดนี้บัดนี้งวดวันที่สอง
เอาเต สองพฤษภา
พฤษภาสองห้าหกเจ็ดเนาะ
อืม
เป็นจังไดก็ว่ามีความฝันอันฝันเห็นยายว่าติ
ฝันเห็นยายมันมีหกข้างบน
ครับ
<coughs> หกบนฝันว่ารถ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่หนูแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่หนูแดงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไอ้ซีมไหนซื้อบ่ขึ้นบ่ลงจักเทื่อติ
มา
ส่วนมากมันนี่ขึ้นเป็นแต้มหนึงนี่ดิเนาะมันไม่ลดดิมันมันมันขึ้นดิ
งวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยบ่ได้มาตามความฝัน
อืม
แต่ว่างวดก่อนผมแม่หนูแดงให้ความฝันเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง อืม
ผิดแต้มหนึ่ง
มันออกแปดหนึ่ง
ออกแปดหนึ่ง
อืม
FC ก็ยังให้ตามอีกนะก็มาอยู่แต่ว่าบ่บ่พ้อบ่บ่บ่เห็น
เอาบอ ว่า เออบ่เลขบ่ถือ
แม่หนูแดงบ่อยู่บ้าน
เพิ่นบ่มาดอกดอกเขาถึกแล้ว
ก็เลยมางวดงวดนี้บัดนี้งวดวันที่สอง
เอาเต สองพฤษภา
พฤษภาสองห้าหกเจ็ดเนาะ
อืม
เป็นจังไดก็ว่ามีความฝันอันฝันเห็นยายว่าติ
ฝันเห็นยายมันมีหกข้างบน
ครับ
<coughs> หกบนฝันว่ารถคันนี้ตารัดเอาไปขายหมายทะเบียนมันสองหกสามนี่จ้ะสองหกสามนี่แหละนี่แหละอีเบบนี่แหละจ้ะสองหกสาม
มอเตอร์ไซค์นี่ อืม ทะเบียนสองหกสาม
แม่นเนี่ยหกสองหกสามแต่ว่าท่าน FC ซื้อซื้อหกสามหกสี่หกสองหกสามหกสี่ที่ไล่กันไปแค่สามสามอันอันน่ะนะสามแต้มหกสอง
อันนี้อันนี้ต้องเขียน เดี๋ยว มีปากกาบ่สี
เพราะว่า
ให้ให้ให้เราเว้าความฝัน
ว่าคือใน FC พร้อมนะ FC สิซื้อตรงๆอีกนะ
แม่นย่านย่านมันไปหลุดแต้มหนึง
<coughs> ยันหลุดแต้มหนึงอีกนะ
ครับเดี๋ยวเขียน
เอาเว้าความฝัน
เว้าเว้าความฝันไปเลยครับเดี๋ยว
เว้าความฝันไหม
มือ
ผมจะเขียนไปนำ
เบิ่งนะครับ
แรกมือขึ้นต่อเลขนี่สีสีว่าต่อเนื่องนะจ๊ะ
ฝันต่อหางเลข
อันต่อหางเลข
อ่า
รถอีเวฟนี่เอาไปตลาดเอาไปขายทะเบียนมันสองหกสาม
อืม
แต่ว่าคัน FC สิคือซื้อหกสี่ก็ได้หกสามก็ได้จังซี่นะจ๊ะ
ครับ
มันมีสองหกสามแต่ว่าปัดมือขึ้นที่สองฝันว่าได้ตุ้มหูคู่หนึ่งใส่หูสองข้างใส่หูตุ้มหูทองเนี่ยตุ้มหูทอง
อืม
อันมันสิเป็นหกสองคือว่าล่ะเพราะว่ามันสองข้างเนี่ย
อืม
หัวนี่มันเป็นหกไหมให้ FC ตีเองมาแต่ว่าตีใกล้เคียงที่ดีตามที่ตีให้อ่ะอืม
บัดที่นี่ฝันเห็นยายเด้ที่นี่
ฝันเห็นยายเมื่อคืนมาหาอีกถ้าเห็นฝันเห็นยามใดนี่บ่หกกับเก้าคิดว่าสิเป็นหกบนหลายกว่าเพราะว่ามาไหนเราเป็นหกประจำอ่ะอืมว่าหันเลขอายุเราตายเจ็ดสิบสองปีโอ้ยเจ็ดสิบเก้าปี
เจ็ดสิบเก้าออกเจ็ดเก้า
บัดนี้เราแต่พศหกสิบสองนี่ปะเนี่ยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ว่าเสียชีวิตเนี่ยนะเราตายนี่สิบเอ็ดปีพศหกสองวันนี้เราเกี่ยวกับตัวเราตรงนี้เลขอีกนะอ่า
อืม
นี่ล่ะวนเวียนอยู่กับเลขหกนี่ล่ะแต่ว่าใกล้ๆของพ่อสมพงษ์ล่ะพ่อพงษ์แล้วว่าหนึ่งเจ็ดแม่นบ่ย่าอันนี้สิมักอันเลขหกแล้วมักเลขเจ็ดมักคนละเลขแต่ว่าอันก็สิเรียนเพิ่นอยู่นั่นล่ะแต่ว่าสิเน้นของเจ้าของได้กว่า
ครับ อืมครับ อืม
อืม
แม่หนูแดงเน้นไปที่ตัวใดครับ
ความความฝันนี่อันอันแรกนี่ฝันว่าพ่อยรัตเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ไปขาย
ไม่ไปขาย
อืมทะเบียน
ทะเบียนรถ
สองหกสาม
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 นี่เด้ทะเบียนของคนสองหกสามมีเว็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไทยทะเบียนให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
ข้างหลังสองหกสามอืม
เขียนเลย เขียนทะเบียนรถละ
อืม
สองหกสามเนาะ
สองหกสาม
สองหกสาม
อ่าเขียนก่อนสองหกสามทะเบียนรถเนาะ
อืม
แต่ว่าเราให้บอกให้ขึ้นลงแน่
อืม อืม
หกสองหกสามหกสี่เป็นเช่นบ่ครับ
แม่นจ้ะเพราะว่าบอก เอฟ ซี ตรงๆเพิ่นสิบ่ขึ้นอีกนะ
อ๋อ
อยากเพิ่นบ่ขึ้นอีกให้เพิ่นขึ้นนำแน่
มาที่นี่
ก็สั่นก็สิเขียนหกสี่กับหกสองเนาะ
แม่นค่ะ
หกสองหกสี่
เกี่ยวกับหกไหมอ่ะมักมักเกี่ยวกับหก
อ่า ถ้าสายรูดก็หกสายวิ่งสายรูด
แม่ที่ไม่รู้กันรถคันนี้อ่ะ
หกเอาบัดนี้ฝันเห็นยาย
ฝันเห็นยายอีกเมื่อคืนนี่เพิ่นมาตามศาสตร์ซอยเพิ่นก็แง่แง่ปกติคนบ่ทันได้ตายฝันเห็นยายยายนี่ว่าหันออกไปเจ็ดเก้าบัดนี้ยันแม่นพศหกสิบสองจ้ะ
อืม
พหกสองหกสามล่ะยายเนี่ย
มันก็ตรงกับทะเบียนรถพอดี
แม่ตรงกับทะเบียนรถตัวนี้กับได้ตุ้มหูอันอันอันสองกิ่งน่ะมาใส่หูสองข้างเนี่ยตุ้มหูทองคำนี่แม่นตุ้มหูปลอมมันตุ้มหูทองคำ
อืมครับ
มาใส่หนีสองข้างก็แล้วว่าหัวมันเป็นกลมเนาะมันเป็นหกก็ได้
บ่หกก็ได้บ่หกก็ห้า
แม่นมันก็หามัน
โมกะหะ
แต่ว่าข้างล่างใส่ตัวเดียวเด่นๆเลยมักตัวเดียวคือหาสอง
เอา
อืม
ห้าสองเนาะ
นั่น
ข้างล่างมักตัวเดียวเลย
ก็ ก็ถือว่ารถ
อืม
คันว่าคันว่าเรามักเรามักห้าสองมันก็ต้องขึ้นเป็นห้าสามนำ
รถรถหกมาเป็นห้า ฮะ แม่น
อืม
อืมเพราะว่า
มักล่างตัวนั้น
เอาเขียนให้สองตัวเนาะห้าสองกับห้าสาม
อืม
ขีดเส้นนะจืดเออนั่นล่ะ
อืม มักตัวเดียวมักเลขหาหางเดียวพร้อมหน้า
ห้าสองอยู่นี่ห้าสามอยู่ข้างบน
ห้าสอง
อืมคันเพิ่นอันซื้อ
แล้วก็
ขึ้นนะงามเออ
ห้าสาม
ห้าสาม
นั่นล่ะ
เอา
มักมักประเภทพวกนี้นะ
ถ้ามักนี่วงกลมตัวใดครับ
ฮะ
วงกลมตัวใดครับในนี่ที่ให้มัก
บนคือล่างอ่ะมักให้สุดคือ
มักแห้งที่สุด บนตัวใดครับ
บนบนคือหกสามหกสี่
หกสามหกสี่
แม่น
เอาขีดเส้นใต้
หกสามกับหกสี่
ล่าง
ล่างมักหาสอง
ห้าสองเอาก็ต้องวงดอกขีดเส้นใต้เอาเลยเด้อ
มักหาสอง
ถ้าแม่น อันถ้าแม่นสามตัวก็สองหกสามเนาะ
แม่นคือว่าให้แนวทางซื้อแต่ว่าใจรักอันตัวนี้นะฝันเห็นน้ำดอกทุเทียไหมคะหกสามเนี่ยเว็บมันเนี่ย
ครับ ฝัน แม่หนูแดงฝันแม่นตลอดแต่ว่าบางเที่ยก็ขึ้นแต้มลงแต้ม
คน เนี่ยคนคนซื้อว่าถือเอง เนี่ย
เนี่ย เอามีซ้ำนี่ละตัวเลขแม่นบ่ครับ
แม่น
บ่มีตัวอื่นอีกฝันแค่นี้มีแค่นี้
บ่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 มีมีแค่นี้
แต่ว่าพี่น้องสิเอาไปขึ้นไปลงก็
อืม
ขึ้นลงให้แล้วตัวนั้นครบเบิดแล้ว
จับใส่กันเอา <laughs> จับใส่กันเอา
ครับจับใส่กันเอานี่ เอาถ้ามักตัวใดก็ค่อยว่า
อืม
อ่ะ
สองหกสามหกสองหกสี่หกสาม
แม่น
อ่าเกี่ยวกับหกนะ
เลขอย่างนี้ล่ะแค่ว่าแค่ขึ้นแต้มลงแต้มเท่านั้น
แม่นเกี่ยวกับหกแม่
แม่น
ครับ
คือเอาหกเป็นหลักไหมค่ะ
ข้างล่างนี่ห้าสองกับห้าสาม
แม่น
เท่านี้เนาะ
อืม
พี่น้องจดไปเด้อ
คือให้อัน
สำหรับ
FC เลยงวดเนี่ยเพราะว่าบอกตรงหลายเพิ่นก็บ่ขึ้นอีกนะ
ครับทุกเที่ยวนี่แม่หนูแดงบอกตัวเดียวกับตัวเดียว
แม่น
บ่บอกขึ้นบอกลงเที่ยวนี้บอกให้เรียบร้อยเลยผู้ใดบ่เอาก็ <laughs> จักสิว่าจังไดเนาะ
หมออันคือให้เพิ่นได้ซื้อล่ะฮะเพิ่นซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่เพิ่นอืม
ครับ เอาแต่ว่าจังใดก็ดีเนาะเป็นความฝันนะครับเป็นความเชื่อ
แนวทาง แต่ว่าฝันนี่มันบ่ไกลกันนะกันความฝันนี่แหมอืออือ
อืม แม่น ก็หลายงวดแล้วเด้ที่ฝันถูกเนาะแต่ก่อนๆที่เคยมาไทยก็
ฝัน แม่นค่ะ อือ
ถูกอยู่เรื่อยแล้วก็ถ้าบ่ถูกก็หลุดแต้มหนึ่งจังซี้
หลุดแต้มหนึ่ง
ลดแต้มเพิ่มแต้มอยู่เพราะเพราะปานนี้
แม่นจ้ะ
<laughs> ลางเที่ยบอกตัวเดียวหลายพี่น้องก็ซื้อโพด
บ่ซื้อโพดอะนะก็เลยว่าสิขึ้นให้เพิ่นก่อนซั้นดอก
<laughs> บ่บ่ขึ้นบ่ลงแถวนี้แม่แดงขึ้นลงให้พร้อมเอาพี่น้องตัวเลขตามนั่นละ
เทิงขึ้นเทิงลงให้ล่ะอือ
เราบอกตัวเดียวแค่นั้นเดียว
บอกเท่านั้น
ที่จริงมันก็ตัวเดียวนั่นล่ะ
ก็คือบน
เออ
สองหกสาม
แม่น
อืม
ก็ขึ้นแต้มก็คือหกสี่
งั้นขึ้นแค่แต้ม
เออ
อ่า
เดียว
ข้างล่างเนี่ยเราบอกหาสอง
ห้าสอง
อืม
ก็ขึ้นแต้มเป็นหาสาม
อืม
อืม
ก็แค่นั้นเอง
อืม
ครับว่าหลายตัวเด้อพี่น้อง
ขึ้นให้เพิ่นได้ซื้อ
ขึ้นแต้มลงแต้มให้แน่
ขึ้นให้เพิ่นได้ซื้อเพิ่นเพิ่นซื้อโพดนะ
อืม
ว่าเอ้าเลขออก
ย้าน ย้านเพิ่นเอาบ่เป็น
แปดหนึ่งโอ๊ยบอกเจ็ดหนึ่งหั่นว่า
อืมผิดแต้มเดียว
เฮ็ดแต้มเดียว
เอางวดนี้ละพี่น้องลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ ตัวเลขบ่ได้หลายตัว
อันคันคันมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่าน
ครับบ่มักก็
เบิ่งเบิ่งไว้เนาะ
เฮาเฮาก็บ่รู้จักกันมันออกตัวใดเนาะ
เอาสิออกตัวใดเนาะ
ครับ
อือ
เป็นเป็นแนวทางครับดีกว่าไปเดาซื้อ
แม่นลงทุนร้อยหนึ่งก็สิได้กำไรอยู่แล้ววะ
จักจักจักสิซื้อตัวใดเนาะ
อาผู้เฒ่า
ถ้ามันถ้าถ้าเข้าก็ลงทุนร้อยหนึ่งก็ได้อยู่แล้วกำไร
ตัวละยี่สิบบาทติกลับไปกลับมา
แม่นครับ อ่านี่กลับไปกลับมาจังไดมันก็ได้อยู่แล้ว
สองหกสาม
งวดบ่หันแม่หนูแดงได้เท่าใดก็โอ้ยงวดไอ้
อัน พู้นงวดก่อนพู้น
โอ้งวดก่อนที่บอก
งวดเจ็ดแปด
อืม
เจ็ดแปดก็ถูกอือ
ถูกอยู่เรื่อยแต่ถูก
อือ
ถูกบ่หลาย
อือ
บ่ได้ลงทุนหลายเอางวดนี้พี่น้องมักก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งบ่มักก็ผ่านๆนะครับ เป็นเพียงแนวทาง
มีเลขตัวเดียวล่ะกลับไปกลับมาหั่นล่ะ
มีมีแค่นี้เนาะ
อืม
บ่มีเลข
สองหกสามเนาะ
แม่นบ่มีเลขตัวอื่นปนเลย
ลงก็ลงให้แล้วนั่น
อา
หกสองก็ลงให้แล้ว
เออขึ้นก็ขึ้นให้แล้วนั่น
อา
ขึ้นก็ขึ้นให้แล้วหกสี่
เอามีแค่นี้
มีแค่นี้
แต่ว่าถ้าพี่น้องมักตัวเน้นๆก็
ข้างล่าง ข้างล่างเราก็ให้หาสองตัวเดียว
อืม
ถ้ามักเน้นๆก็หกสาม
อืม
หกสี่บน
อืม
ล่างห้าสอง
หาสามขึ้นแต้มให้
เท่านั้น
อ่า
ห้าแต้ม
อืม
ย้านซื้อโพดนะ
อืม
<laughs> ย่านย่าน
FC
FC ซื้อหมด
ย่ำบ่
อือ
ย่ำบ่ย่ำบ่ขึ้นให้
ครับ
ย้านบ่ขึ้นให้ก็เลยว่าให้ซะ <laughs>